ก็สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง วาย โอ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมแมวนรกหรือ Lucky Neko จากค่าย PGslot นะ ก็วันนี้พกงบมาจะมาซื้อฟีเจอร์นะ ว่าจะมาซื้อฟีเจอร์รัวๆเลย เนี่ยงบ สามพัน นี่แหละ เนี่ย ซื้อฟีเจอร์แบบ รัวๆ อย่าเปิดหมุน หมุนนะเทสไปก่อน อันดับแรก ดูเชิงก่อน เอา ตาหาย หลับตาเฉย ตัวการ์ตูนมันค้างอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อืม อืม ปัดเต็ม เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> เชิงยังไงเนี่ย ทรงนี้ซื้อดีป่าวะ ดูจากการดูเชิงแล้ว ดูทรงละ ซื้อดีกว่า อย่าไปหมุนเองเลย อย่าให้มันหมุนไปก่อน เฮ้ย ได้อยู่ หายไปห้าร้อยแล้วได้อยู่ <laughs> อืม เฮ้ย ช็อตนี้คูณหก ร้อยแปด ฮะ คิวไปอีก หกสิบสี่ แห่ ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ไหลอยู่นะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะแตกนอกว่ะ อืม <laughs> เจ็ดร้อยหายไปแล้ว ลองเชิง เจ็ดร้อย อุ้ยโคมไฟ เชี่ยแต่แม่งไม่มีคูณนะดิ ถ้าเป็นในโบนัสนี่ก็นำไปแล้วช็อตเนี่ย โอ้ ไป เราไปซื้อฟีเจอร์กันดีกว่าผมว่า พันห้าลุยไปดิ ขอให้แม่งไหลๆมันอยู่ข้างนอกอะ เมื่อกี้นี้ไหลยับเลยแต่ไม่ไม่มีคูณ เหลือเก้าร้อยแล้วเนี่ย อู้มาห้าตัวเลยเหรอ มาห้าตัวเลยเหรอ อืมลุยกันเลย เก็บคูณไปก่อน คูณหก อุ้ย ร้อยหกสิบ อุ้ย ไหลจัด อู้ช็อตนี้ เอาเรื่องว่ะ ไม่เสียดายที่ดูเชิงไปเจ็ดร้อย <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากไปเล่นตามนะครับวันนี้ผมมาเล่นอยู่ที่เว็บเมกาเกมหกห้านะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นตามก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ก็ทางเว็บมันจะมีระบบทดลองเล่นนะครับเป็นตัวเกมแบบ demo เพื่อให้ไปลองทดลองเล่นเกมไหนที่เรายังไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงก็ ไปกดทดลองเล่นกันได้นะ จะได้รู้ว่าแบบว่ามันเป็นยังไงเกมนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้าง โอ้คูณยี่สิบสี่ซูชิขนาดนี้ สองพันแปดไปดิ โคตรโหด เอาเกิน Lucky Neko เกมในตำนาน อุ้ยซูชิอีกแล้ว พัดอือหือพัดไม่มา สี่พันแปดแล้วเพื่อนๆ เกมมันไหลโหดไปเป้า อ๋อ ซื้อรอบแรกก็กำไร สามพัน ไปต่อดิรออะไรล่ะ โหดขนาดนี้ ก็สำหรับใครที่อยากจะแบบไม่รู้นะว่าจะเล่นเกมอะไรเวลาไหนก็ ผมนี่นะผมอะ เล่นตามกลุ่ม Golden Time ในกลุ่มก็จะมีแบบตารางนะ ตารางการเล่นนะ บอกเวลานี้เล่นเกมนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าอยากใครอยากเข้ากลุ่มนะ ก็ลิงก์ใต้คลิปเลย กลุ่ม Golden Time และกลุ่มเปิดใหม่ อุ้ย คูณสิบ อืม ทำไมมันโหดจังวะ Lucky Neko อะ เชี่ยฟรีในฟรี พอพูดเยอะๆแล้วแม่งเข้าดีจัด <laughs> ฟรีในฟรี กดไปแล้วอ่ะ สี่พันอ่ะ เหลืออีกสิบเจ็ดหมุนอ่ะ เพิ่งคูณสิบเอง ซูชิ สาลาย แม่มันโหดไปเป้าวะ อืม ร้อยหกสิบ สิบสามหมุนกับสี่พันสอง คูณสิบหกละ เอช่องหนึ่ง อืม เอกับสิบไม่มาสักตัว คูณสิบแปดอีกเก้าหมุนนะ ไปพัดดอกเมื่อกี้ เฮ้ย อย่าว่าดิ ได้ฟรีในฟรีอ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ ผมไม่ไหลเลย เฮ้ย โอ้ คูณอะไรขนาดนั้นนะ เข้าหน่อยดิ คูณสามสิบแล้ว เข้าน้อย <laughs> ไม่ช่วยอะไรเลยนะ ฟรีในฟรี อุ้ย ช็อตนี้ยังไงอะ สองร้อย ได้อยู่ เรียบร้อย รอบที่สอง ห้าพัน โหดจัด Lucky Neko ซื้อ free spin โคตรมัน เอาไปอีก อย่าไปหยุด อย่าไปรอ อย่างนี้กดได้ทั้งวัน free spin อะ <laughs> อืม เก็บตัวคูณหน่อย เร็ว แมวท้องไม่มาเลย เอ๊ะ อู้ มันยังคูณสี่อยู่เลยอ่ะ หกละ มันต้องเข้าแบบจังหวะคูณเยอะๆ ถึงจะดี อันนี้ยังคูณน้อยอยู่ อืม รอบนี้มีกลิ่น <laughs> เออ อุ้ย พันสองไว้ดิ โอ้ ไม่มีกลิ่นละ เท่าทุนแล้วเนี่ย เหลือหากำไรละ โอ้ เกมมันโหดจังอะ ซื้อสามรอบ กำไรสามรอบ คือมันไม่ขาดทุนเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ซื้อฟรี ฟรีสปินมา เฮ้ย เกมดีจัด อ๋อ แต่รอบนี้น้อยนะ แต่แต่ไม่ขาดทุนก็ถือว่าดี ได้กำไรเก็บเล็กเก็บน้อยไป โอ้ ไม่น้อยละ พันหนึ่งละ กำไรอ่ะ <laughs> โอ้ ของอย่างดี Lucky Neko อืม หมื่นห้าร้อยแล้วนะ ปัดเศษซะหน่อย ก็พอดีกว่านะ สามพัน ได้มาหมื่น สามเท่า ก็ปัดเศษซะหน่อย ก็สำหรับใครที่ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> มันจะเข้าว่ะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนให้ดูนะ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมหยุดไว้แค่นี้ดีกว่า กำไรละ แค่นี้ก็กำไรหลายเท่าละ Lucky Neko นะ ตามไปดูกันได้ เมกะเกมหกห้า เจอกันครับผม